เดี๋ยวเดี๋ยวรู้แล้วนะครับว่าทีมนี้ทีมที่ใครนะครับ รู้แล้วนะฮะ
เอ่อมีใครแอบเอายาม้ามาปล่อยในบ้านราชวิถี ไอเนี่ยมีไหม
ไปลูกสู้เขาให้พี่เฟย์
คุณหน้าเปล่าเหรอ
ไปลูกอ่า
มันดีขนาดไหน
อ่า ให้หนึ่งรอบอ่า ชัดเลยชัดเลยชัดเจนมาก คำตอบคือ คำตอบคืออ่างเถิดเทิง นี่คือทีมแอคชั่น และคำเฉลยของข้อนี้คือ กระต่ายขาเดียว
เป็นคำตอบที่ใกล้เคียงมากนะครับ เฉียดไปนิดเดียว
ถ้าฝั่งที่ชนะถือว่าชนะเลยนะครับ
ชนะเลยนะฮะแม่ฮะ ความหวังอยู่ที่แม่
จะมีการสลับที่ไหมครับสลับที่ไหมครับวางแผนไหมครับ
แล้วแต่ผมว่าให้แม่ไปอยู่หน้าโตโน่บ้างดีกว่า ผมว่าแม่
คุณแม่มาครับคุณแม่
แม่อยู่หน้าโตโน่บ้างดีกว่า
คุณแม่มาเลยครับคุณแม่
เออ แม่อยู่อยู่กับโตโน่บ้างเผื่อการสื่อสารจะดี
มา คุณแม่จะเลือก A หรือ B A นะครับคุณแม่ และคำคำนั้นคือทุกคนเงียบไหม คุณแม่มาตรงนี้ อ่า คำคำนั้นคือ หมอดูไม่รู้เลยนะครับว่าแอบดู อ่า เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วคุณแม่สกิดโตโน่และไปได้เลยครับ โอ้โห ชัดเจนมาก เดี๋ยวจะรู้ว่าทีมที่ใคร ดูลูกดูลูก ชัดๆนะลูกนะอ่า อ่าอ่า อ่า อ่าพี่แป้งน้องกิจแล้วค่ะ อ่าพี่ต้นไม้อ่า เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลูกนี่นี่ที่พี่เขาย่อเนี่ยเขาเห็นหนูเตี้ยโอเคป่ะ หนูไม่ต้องย่อลูกเอาใหม่ นี่ไม่ได้อยากจบเกมเลยนะพูดเลยไป ต่อเลยครับ โอ้โห ได้ได้ครับตอนนี้กลายเป็นข้าวหลามตัดแล้วนะฮะ อ่า ผมเชื่อในไหวพริบปฏิภาณมาก เอาเฮ้ย โอ้โห บอกก็บอกเบาๆเนาะให้ไม่ได้ยิน คำตอบ ยังไม่เลิกใบ้อีกเหรอฮะ คำตอบคืออะไรครับ คุณป้าตอบอะไรครับ อ่ะให้เดาให้เดา หาปีกลูกอมที่หัวใจ ผมจะบอกว่า เอ สี่ ผมพิมพ์ไม่พอ ฮะถ้ายาวขนาดนี้คำตอบคือ
ผมไม่มีการใบ้ผมแค่แบบเอาความรู้สึกขอดูท่าแป้งอีกที ขอดูแป้งทำอีกที คลื่นใจ
โอ้โห อย่าเสียใจไปนะ
ไม่มีการเตรียม
อย่าเสียใจไปนะอ่างอ่างอย่าเสียใจไป
บอกได้คำเดียวว่าไม่มีการเตรียมสมองล้วนๆ คณะเราเล่นมาแล้วหลายจังหวัด ได้รับความนิยมมาก ตอนแรกจะตอบว่าอ่างชมเชิงนะพี่ แต่ท่ามันไม่ให้
เอาโอเคครับของรางของรางวัลให้กับผู้ชนะด้วยนะครับผมนี่เล
เอามาเลยเอาของรางวัลมา
ย